ต่อมาก็เป็นเรื่องของ keyword แล้วก็ข้อความโฆษณานะครับ ตรงนี้ก็ให้เราตั้งชื่อ ad group นะครับ ตั้งชื่อ ad group เนี่ยคลิกที่รูปดินสอนี้ เบื้องต้นเขามีแนะนำ keyword มาให้เราในเบื้องต้นเลยนะ ทีเนี้ยก็ให้เรานะครับ จริงๆใส่ ad group ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งไอ้โทษทีใส่ keyword ตรงนี้ก่อนก็ได้ ซึ่งไอ้ keyword ตรงเนี้ยมันก็มาจากที่เราทำการบ้านเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ สมมติผมลองใส่ให้ดูก่อนนะเบื้องต้นว่าผมอะทำมาจาก Excel ของผมเนี่ยแหละ แล้วผมก็เอามาใส่ตรงเนี้ยนะฮะ ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ย จริงๆอะเราจะต้องทำเป็น phrase match ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมสอนในคลาสผมได้แนะนำให้ทุกท่านในเบื้องต้นให้เป็น phrase match ให้หมด แต่เราจะยังไม่ใส่ phrase match ตรงนี้เพราะว่า มันจะเสียเวลามากนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใส่ที่ มันฉลาดกว่านี้เร็วกว่านี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราใส่เป็น broad match ไปก่อน ก็หมายความว่าเราอ่ะก็สามารถ copy มาจาก Excel เราได้เลย แล้วก็มาแปะปึ๊ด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 นะครับ สมมุติผมว่าอ่ะผมเป็นคอร์สหุ้น อบรมหุ้น เรียนหุ้น สมมติอันนี้เป็น ad group แบบ VI นะ สัมมนาหุ้น อาจารย์สอนหุ้น คอร์สเรียนหุ้น VI หลักสูตรหุ้น VI หลักสูตร VI สมมติแบบนี้นะ อันนี้พอเป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้ผมอาจจะตั้งชื่อ ad group ว่า คอร์ส อบรมหุ้น VI ปึ๊บ อ่ะ ก็ใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ Show your ad more often to people search ไอ้ตรงนี้เขาน่าจะแนะนำ keyword อื่นๆเพิ่มเติม ใช่ไหม อ่ะ ก็แค่แนะนำ keyword นะครับ ซึ่งก็ซ้ำกับที่ผมมีอยู่แล้วด้วย แล้วตรงนี้เขาบอกให้ใส่ broad match phrase match exact match ก็ถ้าใส่ตามเนี้ย มันก็จะเป็น broad match ใช่ป่ะ แต่ผมจะให้ไปแก้อีกที่หนึ่งจะเร็วกว่านะครับ หรือใครไม่มั่นใจจะแบบทำตรงนี้ไปเลยก็ได้นะ ถ้าใครขยันนะฮะ แต่ผมจะบอกวิธีที่ง่ายกว่านี้ ตรงนี้ก็ใส่ 1 บรรทัดเท่ากับ1 keyword นะครับ 1 บรรทัดเท่ากับ1 keyword นะ ก็ อีก keyword ก็เคาะขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ ตรงนี้ใส่เฉพาะ keyword ไม่ใส่ negative keyword ใดๆทั้งสิ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ใน1 ad group อ่ะควรที่จะ เป็น keyword ที่สอดคล้องกันนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ใน ad group เดียวกันไง มันจะได้แบบเป็นพี่น้อย โอเคครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนของการสร้าง text ad นะครับ หรือว่า ad copy นะครับ หรือว่าข้อความโฆษณานั่นเองนะฮะ อ่ะ ก็ก่อนอื่นเลยก็มาดูกันว่าช่องนี้คืออะไรนะ Final URL ก็คือที่ที่ให้เราใส่ URL ของหน้าที่เราจะใช้เป็น landing page ก็คือหน้าที่เราจะพาลูกค้าไปที่หน้านั้น ซึ่งแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องเป็นหน้า home หรืออาจจะเป็นหน้า home ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าคุณใช้หน้า home หรือหน้าอื่นๆ เป็น landing page สำหรับ ad ตัวนี้โฆษณาตัวนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็เขาบอกว่าเนี่ยให้แน่ใจว่าคุณเนี่ยใช้แบบ HTTPS เมื่อไรก็ตามที่มีโอกาสนะครับอันนี้ก็อธิบายคนที่แบบไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง IT มากๆนิดนึงว่าในระบบของ URL เว็บไซต์เนี่ย ถ้าเราเข้าหลาย ๆ เว็บทุกวันนี้มันจะเป็นเครื่องหมายล็อกกุญแจอย่างเงี้ยมันคือเป็น HTTPS นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง Google อ่ะเขาสนับสนุนแล้วก็กึ่งๆบังคับแล้วด้วยว่า HTTPS เนี่ยเขาจะสนับสนุน หมายความว่าแบบการติดอันดับในผลการค้นหาแบบธรรมชาติอ่ะก็จะได้อันดับที่ดีกว่าคนที่ไม่ได้มี HTTPS คือเป็น HTTP เฉยๆนะครับ คือถ้าคุณเข้าเว็บคุณอ่ะ คุณลองพิมพ์เว็บคุณว่ามี HTTPS อ่ะ ลองกดเข้าไปแล้วมันขึ้นเครื่องหมายไอ้ล็อกไอ้แม่กุญแจตะเกียหรือว่ามันขึ้นเป็นอย่างอื่นขึ้นเป็นแบบกากบาทขึ้นเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าขึ้นอะไรประหลาดๆอ่ะแสดงว่าคุณอาจจะไม่มี HTTPS นะครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นอะไรเลยขึ้นปกติเป็นรูปกุญแจก็แสดงว่าคุณมีนะฮะทีนี้ถ้าเกิดไม่มีอ่ะเราก็ต้องไปติดต่อ hosting หรือว่าส่วนใหญ่จะเป็น hosting แหละหรือว่าเว็บสำเร็จรูปของเราอ่ะซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในการที่จะทำให้เป็น HTTPS นะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่จะบอกก็คือถ้าคุณมีหรือไม่มีอ่ะตรงเนี้ยให้คุณใส่ไปตามนั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่แบบไม่มีนะฮะไม่มีก็ใส่อย่างนี้ มีก็ใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี แล้วคุณไปใส่ว่าคุณมี สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือโฆษณาคุณเนี่ยจะผ่าน เพราะ Google มันไม่สนใจนะครับ โฆษณาคุณจะผ่าน แต่เมื่อคนเจอโฆษณาของคุณแล้วคลิกอ่ะเขาจะไปหน้าหนึ่งที่มันเป็นหน้าที่บอกว่าเว็บนี้ไม่ปกติอ่ะไม่ปลอดภัย แล้วร้อยทั้งร้อยก็จะกดออกนะครับแล้วเราก็จะเสียเงินฟรี ถ้าคุณไม่มีคุณก็ไม่ต้องใส่ ถ้ามีก็ใส่อ่ะไปต่อนะฮะ ทีนี้ต่อมาก็คือ Display path Display path ตรงนี้ก็คือจุดที่เราจะสามารถเอามาอยู่ใน ส่วนที่เป็น URL ให้คนเห็นตรงนี้ได้ แต่ในเว็บเรานี่ไม่ต้องมีอยู่จริงนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ย รวมถึงไอ้พวกข้อความพวกนี้ด้วย เราควรจะเขียนอะไรที่มันไม่ซ้ำซ้อนกันมากเกินไปอะนะครับ หมายความว่าถ้าจุดขายบางอย่างเราเขียนไปตรงนี้แล้วอะตรง description อะตรงนี้เราก็เขียนอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมอาจจะเขียนว่า จริงๆ เราควรจะไปเขียนในข้างล่างก่อนด้วยนะ ไปเขียนข้างล่างก่อนดีกว่านะฮะ โอเค ทีนี้ เวลาเราเลื่อนลงมาอีกนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ headline ก็คือพาดหัวนั่นเองนะฮะ Headline เนี่ย มันจะมี ตัวอักษรจำกัดที่ 30 ตัวนะครับ มีตัวอักษรจำกัดที่ 30 ตัว แล้วเขาก็ให้เขียน headline เนี่ยอย่างน้อย 3 headline นะเดี๋ยวเราลองเขียนกันดูแล้วกันนะครับ ก็เราเขียนเลยว่า คอร์สอบรมหุ้น VI คอร์สหุ้นมือใหม่ VI Turn Pro เนี่ยไม่พอ กันก็เป็นคอร์สหุ้นละกันนะครับ ไอ้ตรงนี้อย่างที่บอกจริงๆ เราควรจะเขียนให้มันเป็นพี่น้อยนะ คือควรจะให้สัมพันธ์กับ keyword ที่อยู่ใน ad group อะให้หมด 100%ได้ก็จะยิ่งดีนะครับ อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นคอร์สหุ้น คอร์สหุ้นมือใหม่ VI Turn Pro อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ ผมเขียนอีกอันหนึ่งว่า ลงทุนเป็นเห็นกำไรลงปิดประตูขาดทุนไม่พออีกละ33 ตัวอักษรนะครับ อันเนี้ย เนื่องจากเราชอบคำของเราใช่ไหมเราก็ต้องพยายาม ปรับยังไงก็ได้ให้มันพอให้ได้ ลงทุนเป็นเห็นกำไร ปิด ปิดตายขาดทุนไม่พอ ปิด นี่ปิดขาดทุนเฉยๆก็ได้อะลงทุนเป็นเห็นกำไรปิดขาดทุนมันก็จะน่าสนใจขึ้นละ เราต้องเอาพยายาม เอาจุดขายที่ เป็น value ที่ลูกค้ามองเป็นอันดับต้นๆขึ้นมานะครับ ในที่นี้อย่างที่สอนไปในคลาสก็คือเรื่อง value proposition ใช่ไหม อันเนี้ยผมก็ list ทำการบ้านมาแล้วว่าคนก็คืออยากลงทุนให้เป็น แล้วก็อยากจะมีกำไรจากการลงทุน แล้วก็ไม่อยากจะขาดทุนนะครับ เนี่ยก็เอามาเป็นสั้นๆนะครับ แล้วก็ ผมก็research มาอีกว่า คนเนี่ยอยากที่จะมาเรียนแล้วก็ได้ คือจบคอร์สเรียกว่ามี list หุ้นที่แบบพร้อมซื้อเลยนะครับ ผมก็ใช้คำว่า หรือไม่ก็เลือกอะไรที่มันเป็นเรื่อง timeless มากๆนะครับ อย่างเช่น เอ้ย เป็นเรื่องแบบ time urgency มากๆอ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก่อนแล้วกัน ถูกสุดในรอบ 12 ปี โอกาสซื้อหุ้นถูกสุดในรอบ 12 ปี ทีนี้พอเราใส่เข้าไปใน3 headline อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ random เห็นไหม มันก็จะ random ว่าบางทีก็เอานี้ขึ้นมาก่อน บางทีก็เอานี้ขึ้นมาก่อนนะครับ บางทีก็เอานี้ขึ้นมาก่อน ซึ่งการ random ของมันก็อย่างที่บอก มันจะค่อยๆปรับ ว่าจะให้อะไรขึ้นมาอยู่หน้าๆตามว่ามันเอาอะไรขึ้นมาแล้ว CTR หรือว่าอัตราการคลิกดีที่สุดนะครับ มันก็จะเอานั้นขึ้นมาอยู่หน้านะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าบางที มันเอาขึ้นมาโอกาสซื้อหุ้นถูกสุดในรอบ 12 ปีมาขึ้นมาอยู่อันแรกเนี่ย สมมุติเรารู้สึกว่ามันประหลาด หรือสิ่งที่คุณทำอาจจะประหลาดแต่ของผมมันดูไม่ประหลาดเท่าไหร่นะ มันดูฮุกเลยแหละนะครับ คุณก็อาจจะปักหมุดบางอันเอาไว้ก็ได้ อย่างเช่นแบบเฮ้ยฉันจะเอาอันเนี้ยให้อยู่ position 1ตลอดเวลานะครับ เอาชื่อคอร์สให้อยู่ position 1ตลอดเวลา เนี่ย preview มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะสลับแค่อันที่2อันที่3นะครับ ซึ่งมันจะสลับกันแสดงผลนะ เนี่ยก็อยู่ที่คุณจะปักหมุดหรือไม่ปักหมุดก็ได้อะ แต่ว่าเบื้องต้นนะผมไม่ปักแล้วกันนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือเราต้องใส่ให้หมดนี่เลยไหมนะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับข้างบนนี้ด้วยนะฮะไอ้ข้างบนเนี้ยมันเป็นเหมือน ตัวที่เอาไว้ให้เราเป็น guideline ว่า ถ้าเรายิ่งใส่อะไรตามที่เขาแนะนำยิ่งเยอะอะ คะแนนตรงนี้ก็จะยิ่งสูง แต่ถามว่าคะแนนที่สูงตรงนี้ มีผลอะไรกับอัลกอริทึมของมันไหม คำตอบก็คือผลตรงๆอ่ะไม่มีนะครับ ผลตรงๆไม่มี คือหมายความว่าไม่ใช่ไอ้ตรงนี้เป็น poor แล้ว ad เราจะแย่แน่ๆไม่ใช่นะฮะ poor คือไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่า ad เราจะแย่แน่ๆไม่ใช่ แต่ตรงนั้นเป็นแค่เกณฑ์ให้เราอะรู้ว่าตอนเนี้ยเราทำได้ดีนะเหมือนเวลาคุณสมัครพวกอีเมลพวกไปสมัครสมาชิกในเว็บอะ แล้วเขาให้ใส่ password อะ แล้วเวลาเราพิมพ์ password ที่เราคิดเข้าไปว่าแบบ1 2 3 4 5แล้วมันบอกไอ้อย่างนี้ง่ายไปนะ password คุณแบบกระจอกเกินไปแฮกเกอร์ เจาะได้แน่นอนอะไรเงี้ยคือมันเป็นแค่บอกตรงนั้นเฉยๆนะครับแต่แฮกเกอร์จะเจาะได้จริงไม่จริงอ่ะ มันก็คนละเรื่องกันใช่ป่ะ คือดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปทำให้อันเนี้ยเป็น strength หรือเป็น poor ก็ไม่ต้องลำบากใจก็ได้ถ้า concept อื่นๆเนี่ยเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ โอเคทีนี้ เนี่ย ถามว่าต้องใส่ให้หมดเลยไหมคำตอบสำหรับผมก็คือ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมาถ้าลูกศิษย์ใส่กันหมดเนี่ย โฆษณามักจะแย่ลง กว่าตอนใส่ไม่กี่ตัว เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เวลาคุณใส่หลายๆตัวเนี่ย3ตัวแรกอ่ะคุณจะคิดอย่างดีคุณจะแบบโอ้โหเรียบเรียงแต่งอย่างดี ทำการบ้านมาอย่างดีเอาคล้องจองกึกกักกึกกักนะครับพออันที่4ปุ๊บคุณจะเริ่มแบบ เริ่มเหนื่อยแล้วนะแต่ก็พยายาม อันที่5โอ้ แรมสมองเริ่มจะหมดละแต่ใจสู้ ทำทำทำนะฮะเพื่อลูกเพื่อเมียทำทำทำ พออัน <laughs> สุดท้ายคุณเริ่มแบบกูช่างแม่งแล้วกูอยากใส่อะไรก็ใส่2อันสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับขอให้มันเสร็จไปให้มันครบๆดังนั้นมันจะกลายเป็นว่า แทนที่มันจะเอาเฉพาะ3ตัวที่ครีมของคุณน่ะ มาวัดมาใช้แล้วก็มาทดสอบแล้วก็เลือกอันที่ดีที่สุดใช่ปะมันกลายเป็นต้องเอาอันดีๆด้วยกลางๆด้วย ไอ้ทำแบบทรงๆด้วยมาแชร์มันก็เลยเหมือนแบบนั่นแหละ มันก็เลยมักจะไม่ดีนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นะครับ โอเคทีนี้ส่วนต่อมาก็มาถึง Description ผมขออนุญาต ก๊อปที่ผมเขียนมาเลยแล้วกันขี้เกียจคิดเดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ จับมือทำกำไรจากหุ้น เรียนจนกว่าจะได้หุ้นดีราคาถูก ไอ้พวกนี้ผมทำการบ้านมาหมดนะว่าลองยิง ad Facebook ไปแล้ว เขาตอบรับดีลอง survey ลองสัมภาษณ์อะไรแบบหลากหลายรูปแบบเลยนะครับจะทำกำไรลดความเสี่ยงความรู้เรียนจนกว่าทุกคนเรียนจนกว่า คุณจะได้หุ้นดีราคาถูก เรียนจบมีหุ้นถูกซื้อได้ดีเรียนจบดีกว่าเรียนจบได้หุ้นถูกเรียนจบมีหุ้นดีราคาถูกพร้อมซื้อทันที และได้ทบทวนหลังเรียนจบได้ตลอดชีพ ไม่พอใจยินดีขึ้นมันโอเคสมมติเขียนอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ได้2บรรทัดละมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ถามว่าต้องใส่พวกนี้ให้หมดไหมก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ก็ไม่จำเป็นนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้กลับมาว่า Display path เรายังไม่ได้เขียนใช่ป่ะอันนี้เราก็ต้องหาจุดขายอื่นที่เรายังไม่เคยเขียนในนี้นะครับ อาจจะเขียนราคาเข้าไปก็ได้ 32,900 เจ็บ แต่จบไอ้ใหญ่ นี่มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ผมอะ เป็นจากประสบการณ์นะ คือไม่ใช่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรอกจากประสบการณ์คือ พยายามทำอะไรให้มัน transparent อะให้มันโปร่งใสอะคือแบบราคาเท่าไหร่ก็เขียนไป มันจะได้เป็นการกรองลูกค้านะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองคนทำการตลาดนะแต่ผมอะบางคนจะชอบแบบให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยว มันจะได้เป็นโอกาสในการขายใช่ไหมแต่ผมมาชอบกรองลูกค้าว่า ถ้าเกิดดูเขาละคอร์ส 30,000 ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่ใช่ target group อะ ก็ให้เขาเลื่อนผ่านไปเลยนะครับถ้าเขาแบบตั้งใจจะซื้อคอร์สหลักพันอะไรอยู่แล้วก็ให้เลื่อนผ่านไปเลยนะฮะแต่คนที่มันแบบกึ่งๆว่าจะเรียนได้หรือเรียนไม่ได้ผมเชื่อว่าเขาจะกดเข้ามาดูของเขาเองนะครับแล้วด้วยความคิดอย่างเงี้ยเราก็จะประหยัดค่าคลิกกับคนที่ ไม่ใช่ target group เรา แล้วพอ คนที่เข้ามามันเป็น target group อย่างเดียว มันจะไปส่งต่อให้เวลาเราไปตามหลอน เวลาไปทำ remarketing เวลาไปทำ retarget ใน Facebook ใน TikTok เวลาไปทำ lookalike ทำอะไรแบบต่อยอดต่อยอดอย่างเงี้ย มันเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่เข้มข้นว่าเขามีโอกาสเป็นลูกค้าเรานะครับ ดังนั้นผมจะพยายามเขียนอะไรให้มันแบบกรองก่อนนะฮะ ทีนี้ตรงนี้คืออะไรนะ Business name and logos เนี่ยเอาให้รูปให้ดูเลยดีกว่าเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือ เราสามารถจะมีโลโก้เราขึ้นในผลการค้นหาอย่างนี้ได้นะครับ โดยที่วิธีที่จะทำให้มันมีเนี่ยก็มี 2 วิธีคือ 1 คือถ้าเราจะเอาชัวร์ก็ให้เรากด get access ตรงเนี้ย แล้วมันจะให้เราverify ตัว business ตัวธุรกิจตัวบัญชีของเราบัญชีโฆษณานี้ ซึ่งการ verify ก็คือเราเนี่ยต้องส่งพวก เอกสารเกี่ยวกับองค์กร พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเอกสารจดทะเบียนบริษัทอ่ะส่งให้เขานะครับ แล้วก็หลักฐานต่างๆ ขั้นตอนไม่เยอะนะ2 3 4 ขั้นตอนนะครับ แล้วก็รอไม่นาน3-4 วันก็น่าจะได้ละ ซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกเขาจะบังคับให้ทำด้วยนะครับก็ทำซะเถอะ เสร็จปุ๊บ ก็จะมีโลโก้แบบนี้ ทีนี้แต่เขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ทำตรงเนี้ยไม่ get access ตรงเนี้ยGoogle ก็จะไปใช้ มาจาก URL ของเราเนี่ยผมก็เลยจะให้ดูว่า สมมติ ผมซื้อไอ้ keyword ไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมก็ไม่ได้ verify ผมก็ไม่เคย add นะ แต่ว่ามันก็มาขึ้นโลโก้รูปกล้วยให้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเว็บ ที่ผมทำกับ partner นะ ก็เนี่ยนะฮะ เป็นดังนี้ ดูที่เขียนอะไรวะคอร์ส VI 0 ถึง 100ก่อนจบคอร์สทุกคนต้องได้หุ้นดีราคาถูก5 ถึง 10 ตัว เนี่ยแหละที่ผมเขียนไว้นะฮะ ได้หุ้นจุใจมากกว่า 30 เวิร์กช็อป เดี๋ยวเราก็มี call to action ด้วยสมัครเลย นะครับ อ่ะ ตรง site link ตรงเนี้ยเป็นหนึ่งในส่วนขยายที่จะเป็นลิงก์เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ asset ต่างๆ เหล่านี้เหมือนกัน เดี๋ยวขอข้ามไปก่อน เดี๋ยวจะไปพูดใน step หลังจากสร้างเสร็จนะครับ URL option อันนี้ก็ที่บอกไปตอน step สร้างแคมเปญว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะฮะ ซึ่งคนที่จะต้องใช้อะ ก็คงจะไม่ต้องมาถามผมหรอกว่ามันใช้ยังไง เพราะมันเทคนิคมากเลยตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าส่วนใหญ่พวก Affiliate ชอบใช้อ่ะโอเคก็ตามนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็กด done นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ Keyword ที่อยู่ภายใต้ Ad Group นี้ แล้วก็ Text Ad ที่อยู่ภายใต้ Ad Group นี้มาแล้วนะครับ แล้วเราก็กด next ก็จะมาถึง step ของการเซตงบประมาณ ซึ่งงบประมาณตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นงบประมาณเฉลี่ย นะครับ เป็นงบประมาณเฉลี่ยต่อวัน ไม่ใช่งบสูงสุดนะ งบเฉลี่ย สมมุติเราใส่ 100 บาทต่อวัน มันสามารถใช้เกิน 100 หรือน้อยกว่า 100 ในแต่ละวันได้ นะครับ แต่เขาบอกว่า ทั้งเดือนเนี่ย มันจะใช้ประมาณ 30.4 คูณงบต่อวัน นะเขาบอกว่าทั้งเดือนมันจะใช้ 30.4 คูณงบต่อวันทั้งเดือนโดยประมาณ นะฮะ ก็หมายความว่าสมมติเราตั้งวันละ100เนี่ย บางวันอาจจะใช้ 50 บาท บางวันอาจจะใช้ 120 บางวันอาจจะใช้ 80 เพราะแต่ละวันคนมันค้นหาไม่เท่ากัน คลิกไม่เท่ากัน แต่ทั้งเดือนเขาบอกว่ามันจะใช้ประมาณ 3,040 บาท ซึ่งบางทีก็เกินนะก็มีนะฮะบางทีก็ใช้ไม่ถึงก็มี แต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตาม ใน 1 วันเนี่ย จะไม่มีทางที่คุณจะต้องจ่ายเกิน 2 เท่าของสิ่งที่คุณตั้งนะครับ สมมติว่าคุณตั้งวันละ100มีโอกาสนะที่แคมเปญจะใช้เกิน 200 บาท ก็คือ 2 เท่าของ 100 ใช่ปะ แต่เขาอาจจะชาร์จคุณสูงสุดที่แค่ 200 ผมเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งยิงโฆษณา YouTube เป็นพนักงานประจำด้วย หัวหน้าส่งมาเรียนเสร็จทำงานหน้ามากกลับบ้านไปเซ็ตโฆษณา YouTube ยิงป้างป้างป้างนะครับ การบ้านวันสุดท้าย ตั้งงบไว้วันละ 1,000มันใช้วันเดียวนะ มันใช้หมื่นกว่า <laughs> ตั้งงบ1,000มันใช้หมื่นกว่านะครับเขาก็หน้าซีดมาถามผม ผมก็ต้องมาศึกษาเนี่ยก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อมันชาร์จไม่เกิน 2 เท่า แล้วก็ไปเช็คบัตรเครดิต เช็คเอ็นหน้า billing ให้ลูกศิษย์คนนี้ก็ปรากฏว่าวันที่ใช้ไปหมื่นกว่าเนี่ย มันเก็บเงินเราแค่ 2,000 ก็คือแพงกว่าของเรา 1,000 ไป 2 เท่านะครับ ถามว่า ทำไมมันตั้งแบบนี้เพราะว่าแต่ละวัน demand ไม่เท่ากัน มันก็พยายามที่จะให้เราต่อเดือนเราได้ใช้งบตามที่เราตั้งใจที่เราเฉลี่ยต่อวันไว้ แต่มันไปคูณให้เป็นเดือนเอานะฮะ โอเค อันนี้เขาก็แนะนำว่าในประเทศไทยเนี่ยงบเฉลี่ยที่เขาใช้กันต้อง300ขึ้นไปนะ จริงไม่จริงไม่รู้หรอกนะครับ แต่ก็ ก็ตรงกับ การบ้านที่ผมตั้งให้เลยนะว่าใช้เฉลี่ยสัก300ขึ้นไปนะครับ อ่ะ300ก็ได้อ่ะ โอเค แล้วก็กด next นะครับ ตรงนี้ keyword มีสีแดงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับไปดูคืออะไร เนี่ยสีแดง ad มี issue บางอย่างนะครับ มาเช็ค error อยู่ นานไปเปล่าวะพี่ Text ad เนี่ยเหมือนมีปัญหาบางอย่าง These are illegal character อ๋อ there are illegal อันนี้ไง อ๋อ น่าจะเครื่องหมายลูกน้ำนะครับ บางทีมันจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยนะ ต้องมาหาดูเอาว่ามันเตือนสีแดงตรงไหนนะครับ หมดยัง เรียบร้อยยัง ยังอีก ยังมีอีก มีอะไรอีกอะ อ้าวสรุปไม่มีนะ มันแค่โหลดช้าเฉยๆหลังจากแก้เมื่อกี้ไปมันก็ไม่มีละ แล้วก็แต่รีวิวยังเป็นสีแดงอีก Your campaign is almost ready to publish ก็คือกำลังใกล้จะพร้อมที่จะกดเผยแพร่แล้ว แต่ว่ามี issue อยู่อันนึงนะ ก็คือ campaign setting ของคุณเนี่ย น่าจะไม่มี traffic เลย โอเค เอาเป็นว่ามันเตือนมาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อย่าได้หวั่นไหว ถ้า keyword ที่เรา research มามัน make sense แล้วนะครับ เราเช็ค keyword planner มาแล้ว แล้วเราก็ใส่ keyword ไปพอสมควรแล้ว มันขึ้นอย่างนี้มาว่าเราไม่น่าจะได้ traffic นะฮะ ให้แก้ตามที่มันบอก อย่าไปเชื่อมัน ลุยนะครับ กด publish campaign missing อะไรวะ คิดว่าไม่ miss อะลองดูก่อนแล้วกันนะครับ กด publish ละแล้วทีนี้ก็มาถึงหน้าสรุปความนะครับ ว่าไอสิ่งที่เราทำไปเนี่ย ต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อนะฮะ ก็ตรงนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้ ad group ของเราอะอยู่ระหว่างการตรวจ แล้วก็อาจจะมี issue บางอย่างปัญหาบางอย่างที่ limit performance โฆษณาของเรา ประสิทธิภาพโฆษณาของเรานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อโฆษณามันถูก approve อะโฆษณาคุณก็จะเริ่มส่งไปยังลูกค้า ลูกค้าก็จะเริ่มเห็นนะครับทีนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้แคมเปญเราสร้างเสร็จละ ตอนนี้กำลังรีวิวอยู่ รีวิวตัวข้อความโฆษณาว่ามันถูกต้องตามนโยบายหรือเปล่าใน 1-2 วันทำการนะครับ ในหน้า landing page เขาก็จะมีการรีวิวด้วยเหมือนกันนะ แต่โดยมากเนี่ยไอ้ที่มันจะโดนตรวจอันดับแรกเลยโดยระบบอัตโนมัติเลยก็คือข้อความโฆษณานะครับ ถ้าเกิดว่าข้อความโฆษณาผ่านระบบอัตโนมัติได้แล้วอ่ะบางทีมันก็จะมีคนมาสุ่มตรวจอีกนะสุ่มตรวจข้อความสุ่มตรวจ landing page นะครับ ถ้าเขาเจอว่ามีปัญหาบางทีเขาก็จะ disapprove แล้วเราก็ต้องติดต่อ support แล้วก็แก้ไขกันก่อนนะครับวิธีติดต่อ support เดี๋ยวผมแยกออกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะซึ่งก็สำคัญนะ <laughs> เพราะว่าเราทำอยู่เรื่อยๆเราอาจจะเจอปัญหาอะไรเนี่ยก็จะได้คุยกับ support ได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ 1-2 วันทำการเนี่ยที่โฆษณารีวิวก็จะบอกว่า หลังจากที่เขารีวิวไปรอบแรกๆอ่ะ พอครั้งถัดไปมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมเซตโฆษณาเนี่ย เซตเสร็จปุ๊บสัก3นาที5นาทีโฆษณาก็แอปพูฟละลูกค้าผมเหมือนกันถ้าทำครั้งแรกก็จะช้านะครับแล้วครั้งต่อไปพอเพิ่มข้อความโฆษณาหรืออะไรเข้าไปอ่ะ ก็จะ อนุมัติเร็วขึ้นมากนะฮะ กลุ่มที่จะโดนอนุมัติช้าเนี่ยมักจะเป็นพวกที่มัน sensitive พวกสมุนไพรพวกคลินิกความงามพวก ศัลยกรรมอะไรที่มันมีผลต่อชีวิตร่างกายเยอะๆนะครับ โอเคทีนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง นะฮะก็คือเผื่อคนเข้าใจผิดว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันมาจากไหนนะครับ ตอนที่ผมเซตข้อความโฆษณาบางคนจะแบบบอกว่าเอ้ยอาจารย์เบิร์ตไม่ได้พิมพ์พวกนี้นี่หว่าพิมพ์แค่นี้นี่ แล้วไอ้ทำวันนี้รวยวันนี้ ลงทุนต่ำคืนทุนเร็วนี่มาจากไหนอันนี้มันเป็น ad extension ส่วนขยายที่ มันดึงมาจากที่ผมเซตไว้ที่อื่น ใน account นี้นะครับก็คือแคมเปญอื่นอะแล้วมันก็ดึงมาใช้อันนี้ไม่มีอะไรบอกไว้ก่อนนะครับซึ่ง แปลว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ย ที่ทุกคนจำเป็นต้องดูนะอันนี้ยังถือว่า เราสร้างเสร็จแล้วก็จริงแคมเปญอะแต่มันยังไม่ดีนะครับและบอกได้เลยว่าสร้างแค่นี้ ยังขายไม่ดีหรอกนะครับแล้วก็ มีที่ให้เงินกระเด็นเสียไปเปล่าๆเยอะมากนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเนี่ยที่จะอยู่ในคลิปต่อๆไปเนี่ยมีหลายเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือ ผมจะมีคลิปที่สอนเพิ่ม negative keyword ก็คือคำหลักเชิงลบนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ไม่ใช่ลูกค้าเราคลิกเข้ามาจะได้ประหยัดเงิน 2 คือ เปลี่ยน broad match keyword อะ ให้กลายเป็น phrase match keyword ให้หมดรวดเดียวนะครับ ที่บอกไว้ช่วงต้น 3 ก็คือ การเพิ่ม ad extension หรือว่าส่วนขยายโฆษณานะครับ 4 ก็คือเรื่องของการตรวจ โฆษณาของเราว่า ถ้ามันไม่แสดงผลเนี่ยมันน่าจะเกิดจากปัญหาอะไรได้บ้าง นะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคอื่นๆนะ ก็อย่าลืมดูให้ครบทุกคลิปนะครับอันนี้ถือว่ายังดูไม่จบนะสำหรับคลิปนี้แต่ว่าก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงท่อนนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวรอฟังคลิปถัดๆไป นะครับแล้วก็ทำตามกันด้วยนะฮะสวัสดีครับ